มาเบิ่งเพิ่นขุดขี้กระเดือนเอาไปใส่เบ็ดนะครับ พี่น้อง ใส่เบ็ดไปใส่แถวใดครับใส่เบ็ด
อู้ของบ้าน
บ่มันได้ปลาอีหยังแน่ครับกันไปใส่เบ็ด ส่วนมาก
เป็นทุกท่าเนอะเมียขอบจักรวาลเนาะ
บ่ได้ทุกปลาเลย
ได้ทุกท่า
ส่วนมากนี่สิปลาดุกเบิ่งสิบ่
ปลาคอปลาขะแยงอะไรหมด
บ่เพิ่นขุดนี่แหละเป็นบรรยากาศ การทำมาหากินของชาวบ้านนะครับขุดขี้กระเดือนครับพี่น้องนี่แหละบรรยากาศ วิธีการขุดขี้กระเดือน เอาไปเฮ็ดเอาไปทำเหยื่อ เอาไปทำเหยื่อใส่เบ็ด ใช่แหละครับตัวขี้กระเดือนได้บ่โอ้ขี้กระเดือนบ่ใหญ่ปานใดเนาะตัวบ่ใหญ่ปานใด
มันท่านได้ใหญ่อยู่
ตัวซ้ำนี่แหละเนาะปลามันกินเนาะ
แม่น
กันใหญ่แห้งปลามันก็ย่าน
ใส่เบ็ดขั้นมันซ้ำนี่ละ
เนาะซ้ำนี่แหละพอดีเนาะ
ใส่เบ็ดจมเขาตัวใหญ่
การขุดไส้เดือนเอาไปทำเหยื่อใส่เบ็ดนะครับ เจ้าอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่
อู้ครับ
ทางรัตนะบ่
ตากแดดพุ่นละ
บ้านตากแดดนี่อำเภอรัตนบุรีบ่
แม่น
โอ้ครับ ตัวนี้ป่านี่กับป่าอำเภอรัตนะตัวนั้นนี่
บ่แล้วของสมพรของ
ฮะ
Sisaket ตัว
ของ Sisaket บ่นี่
เขต
เขตติดต่อกันเนาะ เขตติดต่อกัน
แม่น
อันวัดหนึ่งผมเห็นวัดอยู่นี่นี่วัดของสุรินทร์บ่แม่นบ่
Sisaket กับของรัตนะ
เออมันดูตรงกลางระหว่างกัน
รัตนะมันติดกัน
เออเป็นเขตแดนกันเนาะ
กับ Sisaket
ครับ